รถเมล์เรือด่วน รถตู้ รถไฟ รถไฟฟ้า รถ taxi และยานพาหนะอื่นๆ อีกมากมาย คือการขนส่งสาธารณะในกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยที่แสนจะแออัดไปด้วยผู้คนร่วม 10 ล้านคนครับ แต่ถ้าเราลองไปดูประเทศลาวที่มีประชากรทั้งประเทศราว 7 ล้านคน โดยเฉพาะนครหลวงเวียงจันทน์ที่มีประชากรเพียง 700,000 กว่าคนแล้วท่านผู้ชมเองก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าระบบขนส่งสาธารณะของเขาจะมียานพาหนะอะไรให้โดยสารกันบ้างครับ ก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงยานพาหนะสำหรับนักท่องเที่ยวแบบท่านผู้ชมรวมถึงแบบผมด้วยครับ ถ้าเป็นเมืองหลวงของประเทศอื่นๆ ก็คงจะใช้รถไฟฟ้าหรือไม่ก็รถ taxi กัน แต่ที่เวียงจันทน์ลืมเรื่องรถไฟไปได้เลยครับ เพราะว่าทั้งประเทศมีแค่ทางรถไฟสายสั้นๆ ที่เชื่อมเข้ามาจากฝั่งจังหวัดหนองคายเท่านั้น และคนส่วนใหญ่ก็นิยมใช้ถนนกันมากกว่า ส่วนรถ taxi ก็หายากมากครับ ดังนั้นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จึงนิยมใช้ยานพาหนะสามล้อที่เรียกกันว่า jumbo มากกว่าครับ รถ jumbo แต่ละคันจะมีวินหรือสถานที่จอดชัดเจนครับ โดยที่ที่พบเห็นได้มากที่สุดก็คือบริเวณตลาดเช้า จุดศูนย์กลางของเมืองครับ ส่วนค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 50,000 กีบหรือว่าราว 200 บาท แต่ว่าราคาจริงๆอาจจะต่ำกว่านั้นได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการต่อรองครับ นอกจากรถ jumbo แล้วนักท่องเที่ยวยังมีอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนั่นก็คือการจ้างรถตู้รายวันครับ โดยส่วนใหญ่จะติดต่อผ่านทางบริษัทการท่องเที่ยว หรือไม่ก็บริษัทที่รับบริการรถตู้ 4-5 บริษัทใหญ่ๆครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1,400 ถึง 1,500 บาทต่อวัน แต่ว่านี่คือราคาสำหรับการเดินทางไปในตัวเมืองเวียงจันทน์เท่านั้นนะครับ หากจะไปที่ไกลกว่านี้อย่างเช่นที่วังเวียง ก็คิดค่าบริการ 3,000 บาทต่อวัน ส่วนหลวงพระบางอยู่ที่ 4,000 บาทต่อวันครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวจะใช้ jumbo และรถตู้เพื่อโดยสารในตัวเมืองมากกว่านั่งออกไปต่างจังหวัดครับ เพราะว่าราคาแพงและยังปลอดภัยน้อยกว่า เมื่อเทียบกับรถ bus หรือว่ารถตู้สาธารณะที่มีราคาแน่นอน มีตารางเวลาชัดเจน และยังเดินทางไปกับคนหมู่มากด้วยครับ ใครก็ตามนะครับที่อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์และอยากจะเดินทางไปยังต่างจังหวัด ก็ต้องมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะกันที่สถานีขนส่งนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับมีทั้งสายเหนือและก็สายใต้ และนอกจากจะเดินทางกันไปภายในประเทศแล้วนะครับ ยังมีบริการรถโดยสารไปยังประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นจีน เวียดนาม กัมพูชา รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ สถานีขนส่งสายเหนือกับใต้จะอยู่ห่างกันพอสมควรครับสำหรับสายเหนือจะมีเส้นทางไปหลากหลาย ทั้งหลวงพระบาง ลาวบาว ไซยบุรีของลาว นครคุนหมิงทางตอนใต้ของประเทศจีน กรุงฮานอยของเวียดนาม จังหวัดนครราชสีมาและขอนแก่นของไทย นอกจากนี้ผมยังเจอกับรถทัวร์ของบริษัทบขส.ที่เดินทางไปกลับระหว่างเวียงจันทน์และกรุงเทพด้วยครับ ส่วนสายใต้ก็จะมีที่สะหวันนะเขต ปากเซ อัตตปือของลาว และโฮจิมินห์ซิตี้ของเวียดนามครับ ขณะที่ยานพาหนะก็มีทั้งรถทัวร์แบบร้อนและแบบมีแอร์ รวมถึงรถตู้ ส่วนราคาค่าโดยสารก็ขึ้นอยู่กับระยะทางครับ อย่างเส้นทางไปถึงนครคุนหมิงอยู่ที่ 635,000 กีบ หรือว่าราว 2,500 บาท ไปหลวงพระบางอยู่ที่ 130,000 กีบ หรือว่าราว 500 บาท ส่วนเส้นทางที่มาไทยได้แก่ขอนแก่น ราคา 50,000 กีบ หรือ 200 บาท นครราชสีมา 149,000 กีบ หรือ 600 บาท และกรุงเทพมหานคร ราคา 248,000 กีบ หรือว่าราว 1,000 บาทครับ หากตรวจสอบเส้นทางและราคาเรียบร้อยแล้ว เราก็เพียงไปซื้อตั๋วโดยสารที่บ่อนขายปี้ หรือช่องขายตั๋วครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถขึ้นรถและรอเดินทางได้เลยครับ แต่ว่าถ้ายังพอมีเวลาเหลือในบริเวณสถานีขนส่ง ก็ยังมีร้านขายของกิน ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ไปจนถึงแผงขายลอตเตอรี่ ให้เราได้ซื้อหากันระหว่างรอเวลาได้ครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอนำเสนอยานพาหนะใหม่ล่าสุด ที่ชาวลาวเพิ่งได้ใช้กันเมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่เอง นั่นก็คือรถเมล์ปรับอากาศคันสีเขียวขาว แบบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ ถ้าคนเวียงจันทน์ต้องการเดินทางไปยังต่างจังหวัดนะครับก็ต้องใช้บริการขนส่งสายเหนือหรือว่าสายใต้ แต่ว่าถ้าจะเดินทางกันภายในเมืองแล้วก็ต้องมาขึ้นรถเมล์กันที่นี่เลยครับที่ชุมทางของรถเมล์บริเวณหลังตลาดเช้าหรือว่าตลาดเช้านั่นเองครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีจะเห็นนะครับว่าทั้งด้านหน้าและด้านข้างของตัวรถมีรูปธงชาติของประเทศญี่ปุ่นติดอยู่ครับ และที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากรถเมล์มากมายหลายสิบคันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเงินบริจาคจากรัฐบาลญี่ปุ่นครับ แต่จริงๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่รัฐบาลญี่ปุ่นบริจาครถ bus ให้กับประเทศลาว เพราะว่าญี่ปุ่นครับทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2540 แต่เห็นว่ารถที่เคยบริจาคไปเริ่มเก่าและทรุดโทรมแล้วเลยตัดสินใจไปบริจาคให้ใหม่ นับเป็นรอบที่ 3 นะครับ ดังนั้นนอกจากรถเมล์สีเขียวขาวคันใหม่แล้ว มองไปรอบๆ เราก็จะยังพอเห็นรถเมล์ร้อนคันโทรมๆอยู่บ้าง แต่ถือว่าน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับรถเมล์รุ่นใหม่ครับ รถเมล์ที่นี่มีการจัดระบบกันตามสายเป็นตัวเลขเหมือนกันกับในกรุงเทพครับ โดยจะมีป้ายแยกออกจากกันชัดเจน และจะให้รายละเอียดด้วยว่าสายนี้วิ่งไปถึงที่ไหน ผ่านบริเวณป้ายไหนบ้าง ไปแต่ละป้ายจะใช้เวลากี่นาที และจะเดินทางถึงกี่โมงครับ แต่ข้อเสียของที่นี่ก็คือแต่ละป้ายอยู่ห่างกันมาก ไม่ถี่เหมือนในกรุงเทพ ดังนั้นกว่ารถเมล์จะผ่านป้ายมาสักคัน ก็นานพอสมควรเลยแหละครับ ส่วนราคาค่าโดยสารของรถเมล์คิดแบบราคาเดียวตลอดสายที่ 3,000 ถึง 5,000 กีบ หรือว่าราวๆ 10 ถึง 20 บาท ซึ่งหากเปรียบเทียบกันในกรุงเทพก็ถือว่าพอๆกันเลยครับ โดยรวมแล้วระบบขนส่งมวลชนในประเทศลาวยังถือว่าล้าหลังเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ยังสัญจรกันทางถนนเพียงอย่างเดียว ซึ่งหากในอนาคตเมืองมีการเจริญเติบโตมากขึ้น อาจจะเกิดปัญหาการจราจรติดขัดได้ นอกจากนี้สภาพของถนนหลายสายของเมืองยังชำรุดทรุดโทรมเต็มไปด้วยหลุมบ่อด้วยครับ ดังนั้นลาวคงต้องรีบพัฒนาระบบขนส่งและคมนาคมให้มากกว่านี้แล้วครับ เพราะหลังจากที่ลาวเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปลายปีหน้า การค้าและการลงทุนต่างๆ จะถาโถมเข้ามามากกว่าปัจจุบันอีกหลายเท่าตัว และนับเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ลาวไม่ควรมองข้ามครับ ณัฐพลจันไถ ณัฐชัยเทียนธนูถ่ายภาพ กิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณ เนชั่นทีวี รายงานจากนครหลวงเวียงจันทน์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ